สมมติเราเกิดมาไม่เท่าเทียมกัน มีความรู้การศึกษาก็ทำให้มีโอกาส ทำให้เกิดความเท่าเทียมขึ้นมาได้เลยทำจากกระดาษนะครับ
ค่ะ ลำดับถัดไปนะคะจะเป็นเรียงความเรื่องฉันรักประเทศไทยนะคะ โรงเรียนสุเหร่าแคราย เด็กชายดิษเรศหมะหมิงค่ะ เด็กหญิงน้ำฝนมังเดชะค่ะ
เรื่องสังคมเรื่องเยาวชนครับก็ผมก็ทำเรื่อง การกุศลเรื่องการเล่าเรียนเด็กมานานอยู่แล้ว ก็เป็นการศึกษาในสิ่งสำคัญมันทำให้ ทำโอกาสให้คน นะก็เลยเป็นสิ่งที่ผม ให้ความสำคัญแล้วก็อยากจะส่งเสริมไม่ว่าในเมืองไทยหรือว่าเป็นคนไทยในเมืองนอกเพราะเป็นสิ่งที่ทำให้ สมมุติเราเกิดมาไม่เท่าเทียมกัน มีความรู้การศึกษาก็ทำให้มีโอกาส ทำให้เกิดความเท่าเทียมขึ้นมาได้ ถึงเนี่ยของโรงเรียนเนี่ยมี objective อะไรเป็นพิเศษบ้าง
ครับก็ปีหน้าก็คือเรื่องของเกษตรเนี่ยแหละครับ Smart Farmer ที่นี่ใช้โดรนในการควบคุม ให้ปุ๋ยให้น้ำอะไรพวกนี้ใช่ครับเด็กเราจะต้องฝึกเรื่องพวกนี้
อ๋อดีจังเลยใช้โดรนครับ อ๋อครับโอเคแล้วเมื่อไหร่จะสร้างบ้านต้นไม้ผมจะได้มาช่วยด้วย
อ๋อได้ครับขอบพระคุณครับท่านครับเด็กต้องการมากเราขอพรจากพระเจ้าครับว่าอยากจะได้สนามเด็กเล่นอยากจะได้บ้านต้นไม้อะไรเงี้ยครับก็จะได้ทำกิจกรรมกันเยอะขึ้น
ครับ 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 ครับโอเค
เชิญท่านทานน้ำก่อนไหมครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปแล้วครับ โอเคขอบคุณมากนะครับแหมทุกคนอุตส่าห์ให้เวลาแล้วก็มาเปิดโรงเรียนให้ผมดูก็
ผมมาช่วยดูแลอยู่นี่มาหลายครั้งนะครับ
ดีใจครับ นะครับ
ท่านผอ.เขตมาเยี่ยมแล้วก็แนะนำหลายรอบแล้วเพราะว่า
เยี่ยมแต่ท่านรอง มา
อ๋อ
ทุกคนตื่นเต้นเด็ก
แนะนำมา
ครับ
ก็ไม่ได้นอนตื่นเต้นกันเมื่อคืนอบูแบบว่าซ้อมจนพอถึงเวลาจริงไปกาเลยเมื่อคืน
โอ้ นี่ของนี่เลยนะเนี่ยออกมาเอานี่เลยอ้าวโอ้ร้อนมากเลยนะ
ร้อนๆเลย
โอ้โห พอด้วยชอบไม่ใช่เหรอ
ชอบมากเลยครับอันนี้ชอบมาก
เอาเลย คนละชิ้นคนละชิ้น
เอาสักชิ้นนะครับ ได้เลยเนาะ
ได้เลยนะโอ้ร้อนนะ
โอ้ยร้อน
ร้อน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 
มากเลยครับอร่อยมากเลย
ร้อนอยู่แล้วร้อนอีก
เพราะไข่เนี่ยเขาทำมาจากไข่เป็ดที่เราเลี้ยง
อ๋อเป็นมาจากไข่เป็ดใช่ไหมครับ อร่อยมากเลยครับขอบคุณมากครับ
นี่คนนี้เลี้ยงแพะครับคนนี้
อ๋อ มากมากนะครับขอบคุณมากเลย
ผู้นำชุมชนนะคะ
ครับ
พวกเรามาร่วมส่งท่านประธานขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้ท่านชาย